สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาเรียนกันในเรื่อง การนำวัสดุมาใช้งานตามสมบัติของวัสดุค่ะ ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนต้องอธิบายการนำวัสดุมาใช้งานตามสมบัติของวัสดุได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนต้องยกตัวอย่างการเลือกวัสดุมาใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะคะ ข้อที่สาม นักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้และก็มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในรูปภาพนี้กันนะคะ เขาถามว่า เพราะเหตุใดวัตถุต่างๆ จึงทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน อ่ะ นักเรียนดูในภาพนะคะ อ่ะ ครูยกตัวอย่างอย่างเช่นโต๊ะ โต๊ะเนี่ยเราไม่สามารถนำกระดาษมาทำได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะกระดาษเนี่ยไม่มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่ทน อืม ไม่ทนต่อน้ำนะคะ เราจึงไม่สามารถนำกระดาษเนี่ยมาสร้างเป็นโต๊ะได้ โต๊ะเนี่ยต้องทำมาจากอะไร ต้องทำมาจากไม้หรือโลหะนะคะ จึงจะมีความแข็งแรงทนทานนะคะ อ่า ต่อไปเป็นคำที่ควรรู้นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ คำที่ควรรู้มีอยู่สองคำก็คือ material แปลว่าวัสดุนะคะ วัสดุเนี่ยก็คือสิ่งที่นำมาสร้างเป็นสิ่งของต่างๆนะคะ คำที่สองคือ choose แปลว่าการเลือกนะคะ ก็คือการเลือกวัสดุให้เหมาะสมต่อการใช้งานนะคะ อ่ะ นักเรียนคิดว่าการเลือกวัสดุมาใช้เพื่อทำสิ่งของต่างๆเนี่ยเราต้องพิจารณาสิ่งใดเป็นอันดับแรกค่ะ ข้อที่หนึ่ง ราคาของวัสดุ ข้อที่สอง สมบัติของวัสดุ แล้วก็ข้อที่สาม ขนาดของวัสดุ อ่า ครูมีให้เลือกสามตัวเลือกนะคะ อ่ะ คิดคำตอบของตัวเองไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยคำตอบก็คือข้อที่สองนะคะ สมบัติของวัสดุนะคะ ก็คือเวลาเราเลือกวัสดุมาเพื่อทำสิ่งของเนี่ย เราต้องพิจารณาสมบัติของวัสดุเป็นอันดับแรกนะคะ อ่ะ ดูในภาพนะคะ นักเรียนคิดว่าบุคคลในภาพหมายเลขใดใช้วัสดุไม่เหมาะสมต่อการใช้งานเพราะเหตุใด อ่ะ มีรูปภาพอยู่สี่รูปนะคะ รูปที่หนึ่งก็คือนิวนำกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ใช้แล้วมาพับเป็นจรวด ข้อที่สอง เมย์ใช้แก้วพลาสติกใส่น้ำร้อน ข้อสาม คุณแม่นำตะกร้าไปใส่ของที่ซื้อจากตลาด ข้อสี่ ต้อมนำขวดพลาสติกมาทำของเล่น อ่ะ ดูสิ ข้อไหนที่ใช้วัตถุไม่เหมาะสม เพราะเหตุใดนักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจคุณครูจะเฉลยแล้วก็คือหมายเลข หมายเลขสองนะคะ บุคคลหมายเลขสองก็คือเมย์นะคะ เมย์ใช้แก้วพลาสติกใส่น้ำร้อน เป็นการใช้วัตถุ ที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะแก้วพลาสติกเนี่ยไม่สามารถทนต่อความร้อนได้ดีนะคะ ความร้อนจะทำให้พลาสติก ละลายแล้วก็เกิดอันตรายต่อเมย์ได้นะคะ คำถามข้อต่อไปถามว่า นักเรียนคิดว่าบุคคลในภาพหมายเลขใด ใช้ วัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ข้อไหนคะ ข้อที่หนึ่ง นิวนำกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ใช้แล้วมาพับเป็นจรวด ข้อสอง เมย์ใช้แก้วพลาสติกใส่น้ำร้อน ข้อสาม คุณแม่นำตะกร้าไปใส่ของที่ซื้อจากตลาด ข้อสี่ ต้อมนำขวดพลาสติกมาทำของเล่น หาคิดคำตอบของตัวเองไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลย นับถอยหลังนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยก็คือ มีสามข้อด้วยกันนะคะ ที่ นำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ ก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สาม แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรีไซเคิลหรือ reuse นะคะ ก็คือเป็นการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ รีไซเคิลหรือ reuse เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราจะ ไปเรียนกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับงานในวันนี้มอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียน เลือก คำตอบถูกผิดนะคะ ในเรื่องการเลือกใช้วัสดุนะคะ การเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมต่อการใช้งานนะคะ เลือกคำตอบถูกผิดจากนั้น อย่าลืมนักเรียนอย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่นะคะ คุณครูเห็นบางคนเนี่ยไม่ไม่ได้ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่มานะคะ เวลาที่นักเรียนแคป คะแนนมาให้คุณครูเนี่ย นักเรียนก็จะไม่มีชื่อนะคะ อ่าเข้าไปทำในลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ จากนั้นส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้บทเรียนก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ